สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ ผมมารีวิวแปลงที่ดินที่แก่งคอยครับตำบลท่ามะปราง จังหวัดสระบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงที่ดินรีสอร์ทเคียงคีรีนะครับ เคียงคีรีรีสอร์ท นี่ครับบรรยากาศ เคียงคีรีรีสอร์ท เราเปิดขายอยู่ที่1ไร่65 ตารางวาครับ เราขายที่ 6 ล้านบาทครับ แปลงที่ดินตรงนี้ เนื้อที่สวยงามมากนะครับ ความยาวมาถึงด้านหลังเลยครับ มีรีสอร์ทให้ทั้งหมด 6 หลังนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่ดิน สวยงามมากครับ ธรรมชาติสุดๆภูเขาล้อมรอบ มีบ่อน้ำด้วยนะครับ นี่ครับน้ำเป็น ลำน้ำไหลมาจากเขาใหญ่นะครับ เราทำท่อลอดลงมาที่แปลงที่ดินนะครับ นี่ครับ บรรยากาศแปลงที่ดิน นี่ครับ ฟินๆเลยครับ มีน้ำ ไหลผ่านแปลงไปครับ นี่ครับ มีสะพานนะครับ แปลงนี้มีสะพานไปเชื่อมอีกหลังหนึ่งครับ เราได้ทั้งหมด 6 หลังนะครับ รีสอร์ทตรงนี้ พื้นที่กว้างมากครับ หน้ากว้างประมาณ 30 กว่าเมตรครับ ลึกประมาณ100 กว่าเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ สะพาน เขาล้อมรอบเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นเขาครับ ด้านหน้าก็เป็นเขา มากครับ มีน้ำตัดผ่าน ช่วงหน้าน้ำไหล โอ้โห บรรยากาศจะฟินมากครับ น้ำเสียงน้ำไหล น้ำตกไหลครับ เหมือนน้ำตกแล้วนะครับ ไหลผ่านมาจาก เขาใหญ่ครับ นี่ครับ ก็ทะลุออกไปไหลออกไปครับ นี่ครับบรรยากาศ เขาล้อมรอบนะครับ สนใจติดต่อผมมานะครับ อาร์ตครับ 0891584880 นะครับ สวัสดีครับ